นี่แหละคือมือที่มีฝัน ที่พร้อมจะฝ่าฟันไขว่คว้าไปตามที่ใจมันต้องการ มือที่ไม่เคยแพ้ สื่อสารยืนยันว่าไม่ยอมทิ้งฝัน เพียงแค่สองมือกับหัวใจที่กล้าแกร่ง ก็พร้อมจะคว้าโอกาส งานหนักหรือเบาก็เฝ้าทำไม่ได้ขาด สักวันจะทำสี่แยกไร้เสียง
ชาวนา เป็นอาชีพที่เปรียบเหมือนกระดูกสันหลังของชาติ เพราะคนไทยบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ข้าวเป็นสินค้าส่งออกหลักของประเทศ ขั้นตอนแรกของการทำนา ชาวนาจะทำการไถนาเพื่อเตรียมดินในการปลูกข้าว หลังจากนั้น ชาวนาก็จะไปซื้อเมล็ดข้าวมาปลูก โดยการหว่านเมล็ดข้าวลงไปในนา เมื่อข้าวเติบโตขึ้น ปัญหาของชาวนาจากสัตว์ที่คอยมากัดกินต้นข้าว คือ นก หนู และหอยเชอรี่ เป็นต้น ชาวนาจะมีวิธีการจัดการในรูปแบบต่างๆ ใช้ระบบนิเวศทางธรรมชาติจัดการปัญหาของการทำนาได้ด้วย เมื่อข้าวออกรวงเหลืองเต็มนา ก็เป็นขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวข้าวในนากลายเป็นข้าวเปลือก จากนั้นข้าวเปลือกของชาวนาจะถูกส่งไปที่โรงสีเพื่อสีข้าวเปลือกก็จะออกมาเป็นข้าวสารอย่างที่เรากินกัน ชาวนาปลูกข้าว กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดต้องลำบากเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราควรที่จะรู้คุณค่าในข้าวทุกเม็ดที่เรากิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหาจนเหนื่อยเลยนะครับ กว่าจะได้พบกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สี่แยกไร้เสียงนะครับ ผมธนูเกียรติ ลอยประโคลนครับ ช่วยแนะนำชื่อกับผู้ชมหน่อยครับ ผมทวีศักดิ์ อยู่เจริญ เป็นคนจังหวัดชัยนาทครับ เชิญนั่งเลยครับ กว่าจะเจอบ้านคุณ ผมเดินเหนื่อยเลยครับ หายากใช่ไหมครับ หายากครับ ทั้งร้อน ทั้งเหนื่อยมากเลยครับ นั่งพักให้สบายก่อนครับ ขอบคุณครับ ก่อนหน้านี้ คุณทวีศักดิ์อยากประกอบอาชีพอะไรครับ ในสมัยที่ผมยังเรียนอยู่ ทุกวันเสาร์เมื่อมีเวลาว่าง ผมจะฝึกใช้คอมพิวเตอร์ เมื่อผมเรียนจบ ม หก ได้ไปสมัครงานตามบริษัทต่างๆ แต่ไม่มีบริษัทไหนรับเลย แล้วตัวผมก็เรียนมาน้อยด้วย จึงคิดกลับมาช่วยที่บ้านทำนาครับ คุณพ่อคุณแม่ของคุณได้มีการสอนวิธีการทำนาให้คุณหรือเปล่าครับ ในช่วงปิดเทอม พ่อกับแม่ผมให้ผมมาช่วยทำงานที่นา โดยนั่งรถอีแต๋นไปที่นาผม ได้เห็นการหว่านข้าว การดำนา และได้ลองเกี่ยวข้าว เก็บข้าว สีข้าวครับ เมื่อผมโตขึ้น ผมนำความรู้ตรงนั้นมาใช้ เมื่อก่อนที่บ้านผมมีที่นาน้อย ผมเลยคิดที่ทำนาเพิ่ม โดยลองไปถามเพื่อนๆดูว่ามีใครให้เช่าพื้นที่นาบ้าง เพราะพ่อผมก็แก่แล้ว เมื่อผมไปเช่าที่นาเพิ่ม ผมเองก็ขยันขึ้น ตั้งใจทำนาจนมีที่ขยายใหญ่ขึ้น พ่อจึงให้ผมรับหน้าที่ทำนาต่อ ในระหว่างที่รอเกี่ยวข้าว คุณได้ทำอาชีพเสริมอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าครับ ในระหว่างที่รอเก็บเกี่ยว ผมก็ได้ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง ตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงครับ ถ้าหากมีเวลาว่าง ผมจะช่วยพ่อแม่ตัดผม หรือนำของไปขายที่โรงเรียนครับ การใช้ชีวิตในครอบครัว คุณมีความสุขไหมครับ มีความสุขดีครับ นาของคุณทวีศักดิ์ที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นนาของคุณเองใช่ไหมครับ ใช่ครับ นาที่ผมทำอยู่เป็นของผมเอง คุณทำนามากี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มลงมือทำด้วยตัวเองก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วครับ ทำมานานประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีเลยเหรอครับ แบบนี้คุณทวีศักดิ์ช่วยแนะนำวิธีการทำนาให้ฟังได้ไหมครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในนาจริงๆเลยดีกว่าครับ เชิญไปดูได้เลยครับ ไปดูได้เลยเหรอครับ ผมอยากไปดูแล้วครับ เชิญเลยครับ นี่เป็นนาของผมเองครับ นาของผม ผมก็ได้เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงนี้เราก็ดูว่าน้ำจะมาในช่วงไหน ถ้าหากมีน้ำมา เราก็นำน้ำเข้านาและทิ้งไว้ ห้าวัน โดยรอให้ดินนุ่มก่อน หลังจากนั้นก็ไปเลือกพันธุ์ข้าว ผมเลือกข้าวพันธุ์ข้าวหอมมะลิ เพราะพันธุ์นี้ได้ผลผลิตดี เมื่อนำไปขายก็จะได้กำไรมากกว่าครับ เพราะวิธีการปลูกของผมใช้วิธีการหว่าน เมื่อเราไปซื้อพันธุ์ข้าว เราต้องนำมาเก็บไว้ก่อน พอดินในที่นาได้ที่แล้ว บางครั้งผมก็จ้างคนให้มาไถหน้าดินครับ เมื่อนำน้ำเข้านาและไถทิ้งไว้ครบห้าวันแล้ว แต่พอดีช่วงนี้น้ำน้อย ดินเลยแห้งตาม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าดินแห้งก็ให้แดดทำลายเชื้อโรคต่างๆในดินไปครับ เมื่อน้ำมาให้นำน้ำเข้านา แล้วเราก็เริ่มไถหน้าดิน และหว่านข้าวได้เหมือนกันครับ ก่อนที่เราจะปลูกข้าว ต้องเตรียมนำน้ำเข้านาให้ท่วม แล้วเราก็ไถหน้าดินประมาณห้าวัน เมื่อไถพรวนหน้าดินให้เรียบเสมอกันแล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำเป็นช่องๆพักทิ้งไว้ จากนั้นนำข้าวแช่น้ำหนึ่งวัน แล้วนำมาพักไว้อีกหนึ่งวัน พอหลังจากเราทำช่องเสร็จแล้ว จะนำน้ำออกจากนาให้แห้ง พอน้ำเริ่มแห้ง เราก็นำข้าวที่แช่ทิ้งไว้มาหว่าน เมื่อถึงเวลาหว่าน อย่าให้ชิดกัน ต้องหว่านให้กระจายออกไป เพราะเมื่อเป็นต้นข้าวมองดูแล้วจะสวยงาม โดยก่อนหน้านี้ที่นายังมีน้ำขังอยู่ เราก็จะยังไม่ต้องทำอะไร เริ่มจากการนำพันธุ์ข้าวไปแช่น้ำก่อนหนึ่งวัน เสร็จแล้วนำขึ้นมาพักไว้อีกหนึ่งวัน ในตอนเย็นก่อนหน้าที่จะทำการหว่าน จะต้องนำน้ำออกจากที่นาให้แห้ง พอตอนเช้า เราก็จะมาเกลี่ยหน้าดินให้เป็นช่องเล็กเพื่อให้น้ำไหลออกได้ ในกรณีที่ฝนตก น้ำจะไหลออกได้อย่างรวดเร็ว ถ้าหากเราไม่ทำช่องทางน้ำ น้ำจะขังอยู่ในที่นา หลังจากนั้นนำข้าวที่พักไว้มาหว่านได้เลย หรือใช้เครื่องหว่านก็ได้ แล้วแต่ตัวเราเลือกใช้เลย แต่อย่าหว่านใกล้กันมาก ควรให้เป็นแถว เป็นแนวไป สลับกันไป เมื่อหว่านเสร็จเรียบร้อย จะต้องทำที่ป้องกันหนูนาไม่ให้มากินข้าว โดยใช้ไม้ผูกถุงพลาสติกปักป้องกันไว้ ซึ่งไล่หนูได้ ตอนนี้ข้าวได้โตขึ้นแล้วนะครับ ข้าวอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน หลังจากนั้นใส่ปุ๋ยบำรุงได้เลย เราจะเห็นนะครับว่าข้าวมีสีเขียวสวยงาม วิธีสำคัญคือ เราต้องดูแลเรื่องน้ำ หนอน หอยเชอรี่ ศัตรูพืชต่างๆ โดยอาจจะนำสมุนไพรมาหมักเป็นยาฆ่าศัตรูพืช แล้วนำมาฉีดป้องกันศัตรูพืชพวกเพลี้ย หนอนได้นะครับ หลังจากนั้นรอให้ข้าวโตประมาณ หกสิบ วันให้ใส่ปุ๋ยอีกรอบ แล้วดูแลเรื่องน้ำและศัตรูพืชต่างๆเหมือนเดิมครับ เรามาดูข้าวที่โตกันนะครับ เมื่อผ่านไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วัน เราจะใส่ปุ๋ย หมั่นดูแลน้ำในนา ให้พอดี ไม่มาก ไม่น้อยเกินไป อาจจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มไปด้วยได้ครับ แล้วทิ้งไว้อีก เก้าสิบ วัน ข้าวก็จะเริ่มตั้งท้องแบบนี้ครับ หากข้าวออกรวงครบแล้ว เราต้องใส่ปุ๋ยและป้องกันศัตรูพืชอีกครับ ช่วงระหว่างที่ข้าวกำลังเจริญเติบโตใกล้จะสมบูรณ์ เราต้องดูแลดีๆ เพราะข้าวจะออกมาได้ผลผลิตดีครับ เมื่อข้าวออกรวงเป็นสีเหลืองทอง เราต้องไล่น้ำออกจากนาให้หมด เหลือพอดินนุ่มๆอย่างเดียว แล้วข้าวจะออกรวงได้เต็มที่ หลังจากนั้นอาจจะใช้รถเกี่ยว หรือจ้างคนมาเกี่ยวข้าวให้ก็ได้ครับ เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จ แล้วนำข้าวไปขายได้เลยครับ จากการที่คุณทวีศักดิ์พาไปดูที่นา เราได้เห็นขั้นตอนการทำนาว่ากว่าจะได้ข้าวมานั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ซึ่งใช้เวลานานมากเลยครับ ดีมากๆเลยครับ ตั้งแต่ที่คุณทำนามามีผลกระทบหรือปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าครับ มีครับ อย่างเช่น ช่วงที่ผมปลูกข้าวแล้วเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมนา บางครั้งที่รัฐบาลปรับราคาข้าวลง ขายข้าวไม่ได้ราคา ทำให้ขาดทุนก็มีครับ แล้วก็จะมีเรื่องฤดูกาลซึ่งไม่แน่นอนเลยครับ ไหนจะพวกศัตรูพืชที่กัดกินข้าวจนเสียหาย ราคาข้าวก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนเลยครับ ราคาข้าวมีขึ้นๆลงๆเป็นช่วงๆ ตามผลผลิตเลยนะครับ จากที่ผมเห็นการทำนาได้รับผลกระทบหลายด้านเลยนะครับ แล้วคุณทวีศักดิ์มีการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ ผมก็มีวางแผนไว้บ้างครับ หากทำนาอย่างเดียวแล้วต้องมีหนี้สินนอกระบบ ผมก็จะหาวิธีใหม่ๆ เช่น หากทำนาอย่างเดียวแล้ว มีผลกระทบมาก ผมอาจจะเลี้ยงปลา ปลูกผัก ปลูกมะนาว เป็นการทำนาผสมผสาน หมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ ตามแบบเศรษฐกิจพอเพียง จะได้ทำให้เรามีความสุขครับ คุณมีแผนทำตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนี่เอง แล้วคุณทวีศักดิ์มีแผนว่าจะขยายที่นาทำอะไรบ้างครับ มีครับ ผมได้คิดไว้ว่าจะปลูกต้นกล้วยล้อมรอบ มีแปลงมะนาว แปลงผักต่างๆ เช่น ถั่วฝักยาว และขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงกบ หรือทำโรงเพาะเห็ด ซึ่งเป็นเกษตรผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับ ระหว่างรอข้าวขึ้น ก็นำผัก ปลาต่างๆ ไปขาย หรือกินได้ครับ ทำให้เราไม่ต้องเครียดด้วยครับ ดีเลยครับ ความคิดของคุณคือ อยากเลี้ยงปลาเพิ่มในนานะครับ เป็นเกษตรผสมผสานนั่นเองครับ อยากทำมากเลยครับ แล้วคุณมีทุนในการสนับสนุนการทำบ้างหรือเปล่าครับ มีครับ หนึ่ง มีศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดชัยนาท ถ้าหากเราสนใจทำการเกษตรแบบผสมผสาน เราก็ไปทำเรื่องแจ้ง แล้วทางผู้อำนวยการจะทำเรื่องขอทุนมาให้ครับ เช่น อบรมสอนวิธีการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ข้อ สอง การกู้ยืมเงินประกอบอาชีพสำหรับคนพิการ ผ่อนเดือนละ หนึ่งพัน บาท ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ แต่ที่สำคัญต้องมีผู้ค้ำประกันเป็นข้าราชการ ครับ อยากให้คุณทวีศักดิ์ฝากกำลังใจและข้อคิดให้กับทุกๆคนหน่อยครับ ผมอยากให้ทุกคนที่อยากทำนา มีความอดทน ต้องเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ในตอนนี้หากต่อไปในอนาคต อยากจะทำการเกษตรแบบผสมผสาน ให้ค่อยๆเริ่มทีละก้าว อย่าไปกู้เงินมาเป็นก้อนใหญ่ๆ เพราะหากนำเงินมาใช้ทีเดียว อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ อยากให้ค่อยๆเริ่มทีละนิด แล้วค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นมา ซึ่งแบบนี้จะดีกว่าครับ ดีมากเลยครับ ที่คุณทวีศักดิ์ให้ข้อคิดไว้ ให้รู้จักอดทน แล้วค่อยๆแก้ปัญหา แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ข้อแรก อยากให้อดทน ข้อสอง ให้เรียนรู้ตลอดเวลา ข้อสาม ฝึกปฏิบัติจริง หากเราฝึกบ่อยๆ ก็จะรู้วิธีการหมุนเวียนเงิน เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ด้วยครับ ดีมากๆเลยครับวันนี้เราได้เรียนรู้การปลูกข้าว ถือเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ รายการสี่แยกไร้เสียง ได้หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าว่าเราจะมีอาชีพที่น่าสนใจอะไรอีกบ้างนะครับ สวัสดีครับ